สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสมาชิกผมทางช่อง ค่ายบังอีนะครับผมคลิปนี้นะเป็นรีวิวของ อุปกรณ์ ดักไก่นะครับเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับผม ก็คลิป ลงหลายคลิปเลยนะครับช่วงนี้นะ นะเป็นช่วงฤดูของไก่ด้วยนะครับผม นะ ก็ฝากด้วยนะครับคุณลูกค้าช่องนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมนะค่ายบังอีนะครับ คลิปนี้นะเป็นรีวิวของอุปกรณ์สำหรับต่อไก่นะครับผม เป็นอุปกรณ์สำหรับต่อไก่ป่านะครับผม นะครับ ก็จะมีแบบเดี่ยวนะครับจะมีแบบเดี่ยว แบบผีเสื้อนะแบบผีเสื้อแบบเดี่ยว นะครับผมอันนี้เป็นคืนดักทางนะครับผมส่วนใหญ่ นะตัวนี้ใช้ล้อมก็ได้นะครับผมที่จริงใช้ล้อมก็ได้ มันแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอยากใช้ในทางในทางแบบ ล้อมหรือในทางแบบปัก นะครับอันนั้นแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูกันนะว่า เซตของสามสิบเอ็ดบ่วงนะครับ นะขนาดของเซตของสามสิบเอ็ดบ่วงแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำเป็นอะไรมั่งนะครับผมเรามาชมกันเลยนะครับผม นะครับ โอเค มาดูชุดนี้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดของสามสิบเอ็ดบ่วงนะ นะชุดสามสิบเอ็ดบ่วงความยาวของหลักความยาวของหลักนะครับหกนิ้วห้า นะครับหกนิ้วห้านะครับผมความกว้างของบ่วงนะครับความกว้างของบ่วงขนาด วงนะครับผมของบ่วง ห้านิ้วนะครับผมนะอุปกรณ์ที่เราใช้ในทำในการทำห่วงตัว เอส นะครับเป็นทองเหลือง นะเป็นทองเหลืองนะคุณลูกค้า อ่า เป็นทองเหลืองนะครับผม เป็นทองทองเหลืองนะครับผมแล้วก็มีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับคุณลูกค้า มีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับผมนะฮะ มีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับผม นะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะรู้สึกเพราะว่ามันแดดมันร้อนด้วยวันนี้ นะเพราะว่าผมจะถ่ายในที่แบบ ร่มมันมันไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันมืดนะครับผมก็เลยต้องออกมาถ่าย ที่แดดแดดแดดมีแดดหน่อยนะครับผมนะจะได้เห็นชัดนะว่ารูป อของบ่วงนะของบ่วงที่ร้านจะประมาณไหนนะครับลูกค้าได้ได้ชมแบบ เต็มๆนะครับผมคือได้ดูรูปแบบไม่มืดนะครับผม รูปสวยๆได้เลยนะครับผมนะ งานเอ็นนะฮะคุณลูกค้างานเอ็น มีทั้งสองเลย นะสำหรับใครที่อยากได้สีดำอ่อนๆ ก็สีนี้เลยนะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลหรือสีใบไม้แห้งนะครับที่ ลูกค้าใช้กันเยอะนะครับผมนะ ที่ลูกค้าใช้กันเยอะนะครับก็จะเป็นสีใบไม้แห้งนะครับผม สีใบไม้แห้งสามสิบเอ็ดหลัก ที่จริงมันมีของสิบห้าหลักด้วยนะครับผมที่ร้านจะมีของสิบห้าหลักก็ราคามันจะถูกกว่า นะครับสำหรับสิบห้าหลัก สามสิบเอ็ดหลักนะครับผมชุดบ่วงเดียว นะครับแล้วก็สำหรับชุดผีเสื้อก็จะมีของสิบห้าหลักกับยี่สิบเอ็ดหลักนะครับก็เป็นชุดสามสิบบ่วงนะสำหรับผีเสื้อบ่วงคู่นะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้เอาลงบ่วงคู่นะจะเอาลงอ่าประมาณ คลิปตอนเย็นแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาลงของของผีเสื้อนะให้ดูให้ชมนะครับผมนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานพันหลักสีน้ำตาล เป็นงานพันหลักสีน้ำตาลทั้งชุดเลยนะครับ งานต่ออ่าสายต่อหลักต่อหลักด้วยนะครับเป็นสีน้ำตาล นะครับผมแล้วก็งานพันหลัก นะ เอ็น นะครับงาน เอ็น นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับผม ห่วงก็ห่วงทองเหลืองแล้วก็ระบบล็อกอะไรก็มีเหมือนกันทุกบ่วงเลยนะครับผมเป็นมีตัวล็อกทุกบ่วงเลย นะครับ ก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะสั่งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็เตรียมชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะครับสามอย่างนะครับผมชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อของลูกค้าก็สั่งได้เลยลูกค้าไม่ต้องโอนมานะฮะจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผม นะครับ เบอร์ติดต่อที่ร้านเดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือกดลิงก์ไปใน ใต้คลิปจะมีลิงก์นะครับลิงก์ไลน์นะครับผมกดเข้าไลน์ผมได้เลย นะเพื่อ อ่าสำหรับลูกค้าที่อยากชมรูป อยากชมรูปเพิ่มเติมนะอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมผมก็ทักมา ทางไลน์ก็ได้นะครับผมใครที่ ไม่ชอบโทรนะครับผมแบบโทรหรือจะโทรมาก็ได้นะครับผมเบอร์ผมโทรมาได้ตลอดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะครับ ลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ